อ่าลอง chord F sharp ครับ F sharp
F
อ่า ถ้าบอกว่าเป็น F minor ครับเป็นไงดี
F minor
อ่า C sharp minor อืม D sharp major
D sharp D sharp major
เออใช่ มันมีอีกชื่อหนึ่งไหมฮะ ตรงนี้มันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไร
อ่า
D sharp มันจะเท่ากับอะไร
E flat
ใช่ถูก อ่ะลองเป็น B flat มั้งครับ B flat
E flat
โอเค ถ้ารู้สายหกมันจะเป็นไงครับ
สายหกนะครับ B B flat
เกือบถูกแล้วแต่ยัง flat ก็คือ
อ๋อ
เกินเกินเดี๋ยว flat ถอยลงกี่ช่องครับ
ช่องเดียว
ใช่ใช่เออมันมีอีกชื่อหนึ่งไหมตัวนี้มีชื่อว่าอะไร
B flat ก็ C อ่า A sharp
ใช่ A sharp โอเคไหมแล้วทีนี้ก็ได้แล้วสองฟอร์มคือ major กับ minor ใช่ไหมครับ
ครับ
เออทีนี้ฟอร์มเซเว่นเคยจับยัง
เซเว่น
ใช่
ก็
เซเว่น
เคยบ้าง
เออไหนลอง เอฟ เซเว่น ดิ เอฟ เซเว่น
F เซเว่น F เซเว่น ไม่เคย
เอา
อันอืมอันนี้หรือเปล่าครับ
เออเคยแล้วหรือเปล่า เออใช่ก็คือปล่อยนิ้วอะไรออก
ปล่อยนิ้วก้อยออก
ใช่ทีนี้ถ้า G sharp เซเว่น อ่ะเป็นไงบ้าง G sharp เซเว่น
G sharp เซเว่น
เออใช่แล้วถ้ารู้สายห้าบ้างอ่ะอย่างสมมติ C sharp เซเว่น เงี้ยจำไง
D sharp
เอ้ย
เซ
C C C sharp
บลูสายห้าไม่เคยจับเลย
อ่ะทีนี้ลองจับ chord A ก่อน chord A เออ เอ เซเว่น จำไงดี
เอ เซเว่น ปล่อยนิ้วก้อยหรือเปล่า
เอ้ยนิ้วอะไรดีดูดีเคยจับไหม เอ เซเว่น
เอ เซเว่น อ๋อ
เอ้ย <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะเป็น chord A นี่แหละที่ไม่มีสายสามเนี่ยเราปล่อยออก
ไม่มีสายสับ
เออเราก็เรียงนิ้วกันใหม่ก็ได้นะถ้าเกิดเราจะจับแบบนั้นใช่ไหมฮะอย่างสมมติเราจะจับให้มันเหมือน chord ทาบนี้ใช่ป่ะนิ้วกลางนางก้อยอย่างเงี้ย
ครับ
เออก็คือเราปล่อยนิ้วกลางเอ้ยนิ้วนางออกก่อนตอนแรกใช่ไหม
นิ้วนางออก
เออก็คือสายสามเนี่ยเราไม่ต้องกด
ครับ
ทีนี้ถ้ากดงี้มันก็นิ้วมันก็แปลกๆใช่ไหมเราก็เอานิ้วกลางออกแล้วก็เอานิ้วนางกดแทนเลยก็ได้
อืม
เออก็คือแล้วนิ้วชี้ก็ทาบสายเปิดไป อาจจะได้แล้วนี่คือ เอ เซเว่น ของเรา
เอ เซเว่น
โอเคไหม root ก็สายห้าโอเคป่ะ
ครับ
เออทีนี้ถ้าเราเลื่อนเข้ามาก็ก็เปลี่ยนชื่อไปแต่ว่าฟอร์มยังเหมือนเดิมโอเคไหม เข้าใจยัง
อืม
อ่าลองลองเลื่อนมาเป็น chord บี เซเว่น นี่ บี เซเว่น เออเนี่ยก็จะได้แบบนี้ เออก็จะได้ คือ root สายห้า อ่าทีนี้จับ C sharp เซเว่น ได้ยังครับ
C sharp เซเว่น
อืม เออใช่ อ่าลองเป็น E flat เซเว่น บ้าง
E flat C E flat เซเว่น
เออ E flat ถูกแล้ว อ่าลองเป็น A sharp เซเว่น บ้างครับ
A A sharp เซเว่น A sharp
เออทาบด้วยเออทีนี้ถ้าเป็น root สายหกมันจะอยู่ตรงไหนดีครับ
A sharp เซเว่นเหรอ
ใช่ใช่
นี่หรือเปล่า
ใช่โอ้ถูกละถูกละอ่ะ F sharp เซเว่น บ้าง F sharp เซเว่น
F sharp เซเว่น
โอเคอ่ะทีนี้จะรวมกันหมดเลยนะสามฟอร์มอ่ะลองเป็น G sharp major
G sharp major
ผิด
ไม่
เอ้ย major major
อ๋อ major G sharp G sharp major G
เอออ่าเป็น B flat minor บ้าง
E flat minor
เออใช่ C sharp เซเว่น
C sharp เซเว่น
อ่ะผิด เดี๋ยวตะกี้เพิ่งจับเองฟอร์มเซเว่นเป็นไงครับ
อ๋อ
เออ ใช่อ่าลองเป็น เอ เซเว่น บ้าง เอ เซเว่น
เอ เซเว่น
อ่า root สายหกบ้างครับ
S
เออใช่ ได้แล้วนะ ก็ประมาณเนี้ยอันนี้คือต้องต้อง จำให้แม่นเลยขึ้นใจคือแบบว่าไม่ต้องนึกนานแล้วนะพวกเนี้ย เออพวกนี้มันจะเป็นเบสิกสุดๆอ่ะทีนี้ ตะกี้เราเริ่ม นิ้วกลางใช่ไหมครับ ลองเป็นนิ้วชี้บ้างนิ้วชี้ เอออ่ะลองลงมาไล่เหมือนเดิม ยังไงต่อ อ่าได้อีกได้อีก อ่าถูกย้อนกลับย้อนกลับ ถูกเลยอ่าทีนี้ต่อมา เราลองเริ่มนิ้วชี้ตัวนี้ไหมครับนิ้วชี้ สายสี่ตัว C ช่องอะไรดีครับเออช่องนั้นแหละ อ่าลองดูเลยทำเหมือนเดิม อ่า อ่าตัวนี้เราใช้นิ้วให้เหมือนเดิมก่อน
ใช้นิ้วชี้
ใช้เออใช้นิ้วชี้ขยับมาอ่าลองใหม่ ใช่อ่าต่อลงมาอีกหน่อย ถูกอ่ะย้อนกลับครับ ได้อีกไหม อ่าได้อีก ว้าวมองออกด้วยถูก ตะกี้ข้างบนนี้เป็น pattern ที่เท่าไหร่ครับมองออกไหม ไอตัวจากสายสายอะไรนะสาย
มอง
สายห้าขึ้นไปสายหกอ่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของ pattern อะไร
pattern ที่ pattern ที่อะไร
เออแต่เราเล่นถูกนะเออถูกใช่ เออเยี่ยมมากเลย ใช่ใช่ถูกอ่ะ เนี่ยเราลองไปเล่น ให้คล่องกว่านี้อีกก็จะดีอันนี้ก็ดีแล้วนะ เออแต่เอาให้ชัวร์ๆเลยอ่ะต่อมา ลอง อ่ะลองงี้บ้างดีกว่า เริ่ม ตัว C สายสองครับ นิ้วชี้ อ่าลองดูไล่ลงไปก่อนแล้วไล่ขึ้นมา อืม อ่าแล้วไงต่อ เออ อ่าขออีกทีขออีกที เออ ไม่ไม่นิ้วก้อยมันจะถอยมาช่องหนึ่งครับ เป็นช่องสิบหก เอ้ย เอ้ยสิบหกเออ เอาอีกดีอีกดี
อ๋อ
เออมองออกยังนั่นแหละ ใช่ใช่
เลย
เอาเลย <laughs> เอาก่อนอีกดี ถูกนะครับทีนี้เป็นไงพอเราขยับเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือได้อันแรกที่เราเพิ่งเริ่มใหม่ตอนแรกสุดเลย ก็คือนิ้วกลาง สายห้าเนี่ยตัว C เหมือนกัน เห็นไหมฮะ นิ้วกลางนะ นิ้วกลางตัว C นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
เออก็วนกลับมาแพทเทิร์นแรกเห็นป่ะ เนี่ยก็ครบคือถ้าเราทำถูกมันจะมีเจ็ดอันมั้งประมาณเจ็ดอัน เนี่ยเจ็ดแบบจะครบทั้งหมดเลยทั้งคอ อ่าสุดท้ายนะครับอย่าลืมเว็บผมนะฮะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ hutty dot weebly dot com นะครับมีทั้งบทเรียนมีทั้ง backing track เยอะแยะเลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อกันก็ได้นะครับขอบคุณครับ